สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาทำหมูกระจกกินกับส้มตำหรือกินกับน้ำพริกเผากันจ้า ว่าแล้วก็หมูกระจกที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะ ขั้นตอนแรกคือเราเอา หนังหมูเนาะค่ะที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเนาะค่ะยาวๆเนาะค่ะ ไปลวกกับน้ำร้อน ลวกจนสุกเนาะค่ะ สุกเสร็จแล้วเราเอาออกมาแล้วก็พักให้มันแห้งก่อนเนาะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าปรุงเครื่องเนาะค่ะ พอปรุงเครื่องเสร็จแล้วเราก็เอาไปตากแดดหนึ่งวัน พอหมู พอไอ้หนังหมูเฮาแห้งแล้วเนาะค่ะ ก็เอามาทำการทอดเนาะค่ะ นี่กำลังทำการทอดแล้วเนาะค่ะ มันก็จะฟูเสียงดังป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเนาะค่ะ คือไอ้หมูกระจกที่เราตากแล้วมันโดนน้ำร้อนโอ้โดนน้ำมันเนาะค่ะ มันก็จะฟู ก็คนไปเรื่อยๆให้มัน ให้มันสุกทั่วกันเนาะค่ะ เนี่ยกำลังแตกฟูๆเลยเนาะค่ะ ให้หมูกระจกเราสุกก่อนเสร็จแล้วก็ เห็นไหมคนไปมาไปมาเนาะค่ะ คนจนหมูกระจกของเราสุกเต็มที่เนาะค่ะ แตกฟูดีเนาะค่ะ กรอบๆเนาะค่ะ หลังจากนั้นคนไปเรื่อยๆเนาะค่ะใกล้จะได้เต็ม สุกเต็มที่แล้วเนาะค่ะ จะได้ตักใส่ตะแกรงเนาะค่ะ ตักใส่ตะแกรงให้น้ำมันมันสะเด็ดเนาะค่ะ แล้วก็ไปใส่ถาดพักพักไว้เนาะค่ะ ให้หมูกระจกเราเย็นก่อนเนาะค่ะ ถึงจะกรอกใส่ถุงได้เนาะค่ะ เพราะถ้าเราไม่รอให้เย็นก่อนเนาะค่ะ หมูกระจกของเราจะไม่กรอบเนาะค่ะ จะไม่อร่อยเนาะค่ะ มันจะเหนียวแล้วก็แข็งเนาะค่ะ นี่คนไปใกล้สุกเต็มที่แล้วเนาะค่ะ หมูกระจกของเราใกล้จะสุกเต็มที่แล้วค่ะ เสร็จอันครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือครั้งที่สองเนาะค่ะ ทอดเหมือนเดิม ใส่หมูกระจกที่เราเตรียมไว้ลงไปเนาะค่ะ แล้วก็คน เอาทัพพีมาคนเนาะค่ะ คนให้มัน สุกทั่วกัน และหมูกระจกของเราที่เรา ลงทอดเนาะค่ะ มันจะฟูขึ้นมาเนาะค่ะ มันจะมีเสียงดังเปาะแปะเปาะแปะเนาะค่ะ นี่หมูกระจกที่ทอดเสร็จแล้วจ้า หน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะค่ะ นี่กำลังเริ่มทอดใหม่อีกแล้วจ้า หมูกระจกของเราแซ่บแซ่บเนาะค่ะ มีแผนกชิมให้ด้วยเนาะค่ะ แผนกชิมบอกว่าอร่อยกรอบมากเลยจ้า นี่ค่ะหน้าตาหมูกระจกของเราจ้า อันนี้คือรอบสองเนาะค่ะ รอบสองก็ใกล้จะสุกแล้วจ้า คนไปเรื่อยเตรียมตะแกรงแล้ว รอให้สุกทั่วทั่วกันก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยตักใส่ตะแกรงจ้า ตักใส่ตะแกรงแล้วจ้า ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยเอาไปเทใส่ถาดนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะค่ะ นี่หน้าตาหมูกระจกของเราเนาะค่ะ แซ่บๆจ้า นี่วางลงแล้วค่ะ สะเด็ดน้ำมันแล้วจ้า ต่อไปลงทอดอีกนะคะ ว้าว หมูกระจกที่เราทอดเต็มถาดเลย อันนี้เหลือเหลือกระทะสุดท้ายแล้วเนาะค่ะกำลังทอดอยู่เนาะค่ะกำลังฟูเลยจ้า รอให้รอบนี้สุกก่อนเป็นอันเสร็จขั้นตอนการทำหมูกระจกแสนอร่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะหน้าตาหมูกระจกที่เราทำเสร็จแล้วจ้ะฟูๆกรอบๆเนาะค่ะสีสันเป็นน่ารับประทานมากเลยค่ะ